หารือกับตัวเล็กๆทั่วโลกเลยนะจ๊ะ ตัวเล็กจะไปชวนตัวใหญ่ก็เอา มาร่วมบุญกันอย่างนี้ก็เรียกว่าสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ ในยามที่ประสบภัยพิบัติ ในตอนนี้เดินน้ำท่วม นะจ๊ะผู้ให้ผู้รับตรงกันคือผู้รับนี่ต้องการมากเลยเครื่องอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะน้ำดื่ม นะจ๊ะ ต้องการมากๆเลย เพราะฉะนั้นเมื่อผู้รับต้องการถ้าผู้ให้ให้ในตอนที่เขาต้องการเนี่ย เป็น มหคตกุศล มีเป็นกุศลใหญ่มากเป็นบุญใหญ่ทีเดียวแหละ เพราะฉะนั้นครูไม่ใหญ่ก็เริ่มต้นก่อน 1S จ้า ขอแบ่งบุญนี้ให้กับเรียนบานฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกคนจ้า ตัวเล็กๆอย่าลืมนะลูกนะ เรามีธนาคารอยู่บนหัวนอนเรา กระปุกออมสินกระปุกอะไรต่ออะไรยกเว้นกระปุกตั้งใจนะ นั่นแหละไปแคะกระปุกมาเลยทุบมาเลยเอามารวมกัน ไปช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อมนุษย์ เราอยู่ในเส้นทางของพระบรมโพธิสัตว์ เกิดมาสร้างบารมีกันตั้งแต่เยาว์วัยมาเกิดแล้วก็ต้องสร้างบารมีกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะจ๊ะ บุญก็จะได้เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เรื่อยไปเลย บุญนี้ต้องทำ3 วัย นี่เห็นไหมจ๊ะ ปฐมวัย มัชฌิมวัยและปัจฉิมวัย นี่3 วัยนี่ สั่งสมบุญไปเถิดประเสริฐนัก จากต่อไปเราก็จะได้ไม่ต้องประสบภัยพิบัติต่างๆและทานบารมีของเราจะได้เป็นทรัพย์มาหาเราด้วย นะจ๊ะ และเครื่องอุปโภคบริโภคจะไปถวายพระ เราก็จะได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ รวยอีก ธรรมสารตนสารอะไรเนี่ยเยอะแยะกันไปหมดเลย ทั้งทรัพย์ภายนอกภายใน อยากรวยก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันอย่างนี้แหละมาสั่งสมบุญบารมีกันนะจ๊ะ